สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะวันนี้นะคะพี่อีฟนะคะจะไปกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะแต่ว่าไม่ได้กินคนเดียวนะคะพี่อีฟจะไปแกล้ง <laughs> น้องข้าวเค้กแล้วก็แม่ของพี่อีฟด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวพี่อีฟนะคะต้องไปปรุงมาม่าเผ็ดเกาหลีก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของการกินมาม่าเผ็ดเกาหลีครั้งแรกของแต่ละคนจะเป็นยังไง จะปรุงเครื่องปรุงก่อนเลยนะแกะไม่ออกฟันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย ใส่สาหร่ายลงไปแดงมากแล้วก็มาม่าพี่อีฟเนี่ยเยอะมากเพราะว่ามันอืด <laughs> ปล่อยไว้นานจัดเดี๋ยวพี่อีฟจะลองกินก่อนนะคำแรก โอ้ยเผ็ดค่ะ <laughs> แต่ว่าจานนี้นะคะพี่อีฟจะไม่กินคนเดียวแล้วก็จะไม่ยอมเผ็ดคนเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปเรียกน้องเค้กมากินเลยจ้าเค้กมาเค้ก เค้กเขาอยากกินมานานแล้วเค้กเอาเลยอยากกินมาม่าเผ็ดไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
ใช่อ่ะลองสีเป็นไงมั่ง
สีแดงมาก
เราคิดว่าจะเผ็ดไหม
เผ็ดน้องกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง
ไม่เผ็ด ไม่พี่ไม่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดพี่ว่าไม่เผ็ดจริงๆไม่เผ็ดจริงๆอันนี้มันไม่เผ็ดเป็นสูตรใหม่
จริงอ่ะ
จริง สูตรใหม่ของโลตัส จริง
ไม่กล้ากินอ่ะ
อ้าวไม่ได้โกหกจริงๆไม่เผ็ดอ่ะกินเลย สักสามคำอ่ะเค้กเขาจะได้รู้ว่าเออเค้กกินได้กินเก่ง
Oh baby.
เป็นไงมั่งเค้กเป็นไงมั่ง
เผ็ดอ่ะ
ไม่เผ็ดเดี๋ยวขออีกคำหนึ่งสิอีกคำหนึ่ง
กินเผ็ดไม่เก่ง
ไม่เผ็ดจริงๆ
น้ำตาไหล
ไหนมองกล้องนิดนึงเป็นไงมั่ง
เผ็ด
รสชาติเผ็ด เผ็ดจริงเหรอ เอาอีกคำไหมเอาอีกคำไหม อีกคำหนึ่งนี่ขนาดเผ็ดนะแต่ยังจะกินไหวอะเอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อันนึงอือหือเดี๋ยวก็บอกความรู้สึกกับเพื่อนๆนิดนึง
มันเผ็ดมาก
ทำไมเค้กหน้าตาปกติมากเลยอะ
น้ำตาไหลอ่ะ
ไม่เห็นเผ็ดเลยเค้ก
น้ำตาไหล
ไม่เห็นไหลเลยไหนอีกคำอีกคำอีกคำ
อ้าว
เอาจัดไปเลย
ตามใจกัน เผ็ด
อ่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำไม่ไหวละ เป็นไงมั่ง
เผ็ด
เอาอีกคำไหมอีกคำไหมไม่เอา แล้วใครจะกินต่อเค้ก
พี่ข้าว
เอาพี่ข้าวมากินเร็ว นี่นะคะมาม่าเผ็ดนะคะแล้วก็นี่คือโฉมหน้าคนต่อไปนะคะข้าวต้องกินให้ได้สามคำก่อนเดี๋ยวพี่จะให้กินน้ำแต่ข้าวอะสักห้าคำเนาะเพราะว่าข้าวอะ หูข้าวนิดนึงเหอะอยู่ปอแล้ว
มหนึ่ง
โหยห้าคำน้อยไปอ่ะห้าคำเดี๋ยวจะให้กินน้ำนะคำใหญ่ๆนิดนึงนะ
ใหญ่กว่าเค้กเหรอ
หนึ่งเออใหญ่กว่าเค้กดิเค้กกินคำใหญ่มากเลย
ห้าคำอ่ะประมาณเท่านี้นะ
ห้าคำเลย อือหือเป็นไงบ้างรสชาติ บอกความรู้สึกหน่อยอร่อยปะเป็นไงไม่บอกความจริงเอาความจริง
เผ็ด
ไม่เผ็ดเผ็ดอะไรโหไม่ได้สูตรใหม่เขาปรับปรุงมาแล้วจริง
เผ็ดกว่าเดิมอ่ะ
ไม่เท่าเดิม อ่ะข้าวกินอีกคำหนึ่งสิ ข้าวน้อยไปข้าว
หืม
น้อยเค้กยังไม่เผ็ดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยววันนั้นดูหน้าคนไม่เผ็ดนะเป็นไรอะเค้ก
เผ็ดอะ
เผ็ดเหรอ
อันนี้คำที่สาม
เออเนี่ยคำที่สามเนี่ยคำประมาณนี้เอาให้หมดคำนะ
เดี๋ยว
เอาซูดให้หมดเอาให้หมดอืมเป็นไงมั่ง
ข้าวแค่นี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ เผ็ดเหรอ อะไรไม่เผ็ดนะ
เผ็ด
นี่เขาสูตรปรับปรุงใหม่แล้ว
ปรุงให้เผ็ดกว่าเดิม คำที่สี่นะ
น้อยไปข้าวในคำที่สี่ของข้าวนิดเดียวเองเออนั่นแหละคำนั้นเลย เอาเลย
แอบเผ็ดอะ
เป็นไงมั่งรสชาติเป่าอะไรอะเป่าอะไรอะเอามือพัดอะไรอะ
ฮะ เผ็ด
เป็นไรอะร้อนเหรอ
เผ็ด
จะเอาน้ำป่ะ เดี๋ยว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 พี่ต้องถามความในใจก่อนนี่นี่น้ำนะถามก่อนรสชาติเป็นไงมั่งนี่คือน้ำเดี๋ยวก่อน
เอ้ย มันก็มีความเผ็ดอยู่
อร่อยไหมอร่อยไหม
อะไร
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่โลตัสแถวบ้านนะคะ
สาขาเล็กสาขาใหญ่
เล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้
เหรอ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
สี่สิบห้าบาท
หรอสี่สิบห้าบาทใช่หรอ
ใช่
ถ้าเป็นแพ็คอะ
สองร้อยห้า
มีกี่ซอง
ห้าซอง
น้ำตาไหลเลยนะโอเคนะคะแม่มากินค่ะแม่เค้กมันมีอีกสามซองที่เหลือเอาอีกไหม
ไม่เอา
ทำไม
เผ็ด
จะซื้อมาแล้วโอเคกินเถอะ
ให้พี่อีฟกินสิ
โอเคแม่ลองกินมาม่าเผ็ดค่ะอันนี้น้องมันกินมันบอกไม่เผ็ดเลยจริงๆไม่เผ็ดจริงๆเนาะ
จริงเหรอ
จริงอย่าดู
อืม
ยากกินกี่คำ
ให้หมดเลยเหรอ
หมดเลยเสียดายแม่โอ้โหซื้อมาสองสี่ห้าบาท
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เอาอีกคำหนึ่งเอาอีกอีกสักสามคำแม่อายเด็กเยอะๆเลยแม่เป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเยอะๆอ่าจัดเข้าไปนะคะนี่คุณแม่พี่อีฟเองนะคะ
อืม
เป็นไงมั่งแม่
เผ็ดอ่ะ
เผ็ดจริงเหรอ
จริง
เอาขออีกคำแม่โหเอาอีกคำหนึ่งเยอะๆหน่อยแม่
โอ้
อายเด็กอ่ะเนาะข้าวเนาะ
โอ้
ใช่
อ่ะแม่กินเลย
พูดยังของหวานอ่ะ
สีรสชาติเป็นไงมั่ง
โหเผ็ดจี๊ดจ๊าด
แล้วอร่อยไหมอ่ะ
ก็อร่อยแต่เผ็ดจังเลยอ่ะ
อร่อยแต่เผ็ดจังเลย อ่าฮะแม่พี่อีฟกินได้สามซอง
อืมเหรอ
ดูปากแม่พี่อีฟนะคะแดงแป๊ดเลย
ไม่ไหวเผ็ด
นี่เผ็ดจริงเหรอ
อืม น้ำน้ำ
น้ำน้ำน้ำเราน้ำให้ยาดูก่อน นี่
อร่อยแต่เผ็ดจังอ่ะ
โอเคการแกล้งคนนะคะแกล้งสมาชิกในบ้านสามคนนะให้กินมาม่าเผ็ดแต่บอกว่าสูตรใหม่ แต่ว่าเป็นสูตรเก่านะและสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยกินมาม่าเผ็ดนะคะลองไปหาซื้อกันดูนะไม่เผ็ดจริงๆพี่อีฟ confirm ไม่เผ็ดจริงๆเป่าอะไรเป่าอะไรอะ
เผ็ดอะ
เป่าเพื่ออะไร
ให้มันหายเผ็ด
โอ้โหโอ้โหกินน้ำใหญ่เลย